ไปไหนเนี่ยเราไปไหนกันเนี่ย
จะไปตีมิ้มครับ
ตีมิม <laughs> แล้วนี่เราไปไหนเขาเนี่ย ไปไหน
ไปตีด้วย
ไปตีด้วย <laughs> โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปตีมิ้มกันนะครับผมเพราะว่าเราเห็นมิ้มอยู่รังหนึ่งอยู่บนต้นมะขามนี่นะฮะ
ต้นมะขาม
ใช่ต้นมะขาม
รังใหญ่มากนะครับ
รังใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธี
นะ โอ้ เราไปกันเลย
ในการตีมิ้มนะครับผม
ขึ้นไปกันเลย
และก็ฝากถึง น้องๆนะครับผมห้ามเลียนแบบทำตามโดยเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่ารังมิ้มแต่ละรังนะครับมันก็จะดุนะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าจะดุหรือเปล่านะครับนู่นเลยฮะ
พี่เก็บอย่าขึ้นไปนะ
ขึ้นเอาดิบๆเลย
อะไรนะ
เก็บอย่าขึ้นไปนะ
ขึ้นเอาดิบๆเลย
พี่ต้องขึ้นไปดิ ฮะ
ไม่
ขึ้นขึ้นเอาดิบๆเลยได้ไหมครับ
ดิบๆเดี๋ยวก็วิ่งล้มไม่ทันดิ <laughs>
ไม่ให้ขึ้น
โดดเลยไม่วิ่งเลย
อะไรไม่ขึ้น หืม
ว่าพี่เกมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้พี่เกมขึ้น
รอ
ให้มีเพื่อนให้
ฝากถึงน้องๆนะครับผมห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามัน อันตรายนะครับผมในการใช้ฟืนใช้ไฟด้วยนะครับอันนี้ผมก็จะใช้กาบมะพร้าวนะครับผมขึ้นไปเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
อ่าโอเคครับตอนนี้กำลังจะขึ้นต้นไม้นะครับมี
เราจะใช้กาบมะพร้าวแค่นี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเลย
อุปกรณ์มี กางมะพร้าว
ขึ้นไปยังไง
จะจับบันได
ขึ้นไปหงายท้องตกไหม
<laughs> เปิดจี้ไฟก่อน
บอ มิกตามมา
<laughs> ได้ก่อนนะ ปีนเอาปีนไม่ยอมฟัง
มากล้อง
ครับผมผมขอขึ้นก่อนแป๊บนึงครับน่าจะยากนิดนึง
มาสุกล้องไอ้ มาผู้ช่วยขึ้นมาเลยครับ
โอ้มันอยู่สูงเจอแล้ว
มาเลยผู้ช่วยกันมาเลย
โอ้ยเข้ามาได้
นี่ครับผมรังมิ้มอยู่ตรงนี้ฮะนี่ ก็จะมืดนิดนึงเนาะ ให้ใกล้ครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเข้ามาได้ เฮ้ยน้องๆอย่าเข้าเลยเดี๋ยว
มุนไอ้มุนตัวมานั่งฟังเพ่ มุนตัวมาฟังไอ้เพ่ ก็อะไรวะ
อะไร
น่าอยู่ฟังเพ่เปงเพ่ เออ
อือหือ อือหือ
อือฮึ
ฮะ ยังไม่โอ้โหปู่ก็พูดไปเนาะ
<laughs>
มันหล่อเว้เข้ามากันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แหมจะล่อเบ้ไงแล้วมากับเซียนอ่ะ
อุ้ยไอ้เหยียบไปได้ นะ
เอาทำมาต่อยมันต่อยแล้วมิก
อุ้ยโอ้โห ดูว่ามันออกแล้วอ่ะ
เนี่ย เนี่ยทุกคนใกล้มากครับผม
เฮ้ย
ถ่าย ถ่ายได้ไหมหามุมได้ไหม
ทุลักทุเลมากครับผม
พูดเลยครับ เหงื่อแตก ไม่ต้องใช้ไฟก็ได้นะครับถ้ารังไม่ดุ แต่อันนี้จะใช้
กัน
กันนิดนึง
นู่นนะครับรังใหญ่มาก
ฝากถึงน้องๆนะครับผมห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับผมเพราะว่าบางรังเนี่ย มันจะดุมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่ไม่ควรที่จะเผาให้เขาตายหมดนะครับเพราะว่าถ้าเผาตายหมดเนี่ยเขาก็จะไม่มาทำรังอีกนะครับ
ปล่อยเขาไปทำรังต่อ
ใช่ถ้าเราถ้าเราอย่างเงี้ย ให้เขาอยู่ไม่ตายอย่างเงี้ย
นี่อันนี้รังเก่าครับแต่เขาสร้างใหม่ครับนี่
ใช่ เห็นไหม
เหลือง สวยมากครับ
ไม่แก้ได้เลย ไม่ต่อยแล้ว อืม
นี่ครับผมนี่ มืดนิดนึงครับ
เห็นไหม ถ้าเราเผาเขาเนี่ยเขาก็จะไม่มาทำรังให้เราอีกนะครับเพราะฉะนั้นห้ามเผาเขานะครับ โอ้น้ำหวานเต็มเลยเนี่ยมิก
เยอะ
นี่
เดินสี
นี่ครับทุกคน น้ำหวานเต็มเลยอ่ะ
เคลียร์เคลียร์ให้เคลียร์เคลียร์ลง
โอ้โห
อยู่สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ยา
นี่
กลัวเป็นอ่ะโป อย่า
โอ้โหน้ำหวาน
เอา
พอละ
เออเราถือเองถือถือ มัน
อ่ะอย่าบิด โอ้ย มันอยู่ต้นมะขามด้วยมันมันมันเหนียวนะครับไม่ได้เอาครีมหรือไม่ได้เอามีดมาแกะ
มาตกเลย ไม่ได้มา
เห็นปะ นี่ เห็นก่อน บดเด็ดแล้ว โอ้หาเริ่มมีดเอามามิก
นั่นนะครับนี่เหนียวเหนียวมากครับบิดไม่ออกต้นมะขามครับ ไม่ได้เอาอะไรมาไม่ได้เอามีดมาด้วยครับ
เอามีดมาด้วยไว้ ทำไงนะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่ได้เอามีดมา
เฮ้ยหล่นไปแล้วล้างหล่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันบอเดียนมิกพักหัว
อุ้ย
เดี๋ยวไอ้ไปเอานี่ก่อน
เฮ้ย
มีด เอามีดก่อน
ฮะ อ๋อรังหัวหน้ายังอยู่โอ้ย เอา
อย่าโอ้ยอย่าโอ้ย
เดี๋ยวมีลงให้ลงให้ ฟันล้างเอาหลังมาเลย
รังมันตกลงไปแล้วนะครับ เหลือแต่หัวน้ำ ดูครับบินว่อนเลย
ไม่ทำ
นู่น
ทำมันทำแล้ว เอาพูดเป๊ะไป เออเอาละ อย่าลดนะ
อันนี้หัวน้ำ
โอ้ หลังเลยหลังโอ้ย
นี่ครับเซียน เซียนปราบมิม
เปลี่ยน
หัวใจถึงหัวใจถึง คิดถึงหัวใจถึงอย่างเดียว
<laughs> ฮะ
หัวใจถึง
หัวใจหมี
หัวใจหมีหัวใจถึงคือกันนะ สู้กันไม่ได้ เอาเลย โอ้ไม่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 เคาะเลยเออปาดเอาปาด ว้าย
อุ้ยน้ำหวานมาเร็ว
เฮ้ยปู
ต้มมดกินเลยเนี่ย
โอ้
ไม่รอแล้ว
หมดเลย รู้ว่าหมดเลยน้ำหวาน
หลัวครับผม
มดเลยเหรอ
เกือบหมดอะ
จะได้
ไม่รอแล้วนั่นนะ
<laughs> มองไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่
หวานมากคน
โอ้หวานฮะ
ไปเอาลงไปข้างล่างเถอะ
ไม่ใช่เลย เหลือหน่อยเดียว
อ๋อมันลังลังนี้
อือหือ ลงกันเถอะครับ
ไป ทุลักทุเลมาก
นี่รถนี่ทิ้งมา
ลงไปถึง
คนนี้ไม่มีน้ำหวานแล้ววะเอา
ทิ้งไปดิ
เอาหัวไป
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่เอา
ทิ้งไปเลยหมดละ ไม่มีแล้วอ่ะไม่เอาต้องหา
กูแล้วมันสร้างรังใหม่ไหมเนี่ย
สร้างให้สร้างไปทำลายไปนะ
สร้างแถวนี้นะ
เออตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันเขาเงี้ย
เดี๋ยวมาเอาใหม่
เอาหลังนี่ไปมกเขา
เดินซิปอะบูเนาะ
ไป
มาลงมา ลงมา
ผมให้ให้ ตัวอะไรมาแล้ว ไม่ทำลูก แต่มันดูไปถึงนี้นี่นี่เอานี่นี่นี่ลองมีเนี่ย
นี่น้ำหวานที่มันหล่น น้ำหวานที่มันหล่นครับ นี่ครับ
น้องเป็นหมาน้องไม่ใช่ลิงนะ
นี่ครับผมสำหรับรังโห ยังอ่อนๆเลยเนี่ย
อ่อนเลยแล้วออกสร้างใหม่เลยโดดปึ๊ก
อืม เม่งนี่อยากกินนะ
เดี๋ยว คิวกินขา โอ้ย
เอา กินได้บ่ จะได้ จิบขึ้นมา อืองับ
อือหือเสือฟัน
หวานมาก หวานมากน้ำผึ้งเดือนห้าด้วยน้ำพริกน้ำมิ้มเดือนห้าด้วย
โอ้น้ำเลี้ยงเดือนห้า
อือ นี่ครับ
ใหญ่พอๆกับหน้าผมเลย
เดี๋ยวพอกันเลย
วงวง
นู่น เต็มเลยครับผม โอเคครับผมคลิปนี้เราก็มาเอามิมกันนะครับฝากถึงเพื่อนๆย้ำมากๆเลยนะครับแล้วก็น้องๆด้วยนะครับอย่าทำตามเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่ามันอันตรายเนาะถ้าใช้ฟืนใช้ไฟเนี่ยอาจจะไหม้ป่าไหม้บ้านได้นะครับผมอันนี้ผมเคยเคยทำแล้วนะครับเคย อ่าไปเอามาบ่อยนะครับผมก็เลย ชินชำนาญนะครับผมโอเคคลิปนี้เราสองคนก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ